อุทิศมานั่งตัวนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าหน้าที่ชิคโกเลตา ว้าว โอ้ ดูเหมือนจะมี horse chestnut อยู่บนม้านั่งนะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะป้าเทศมนตรี
ไม่เป็นไรจ้า
ฉันเป็นเองหนึ่ง สอง สาม
อย่าลืมถุงเท้าอุดจมูกด้วยนะ
ถ้าฉันต้องใส่ หนึ่ง สอง สาม
เรากำลังซ่อมทางเท้าเพื่อที่แอดเวนเจอร์เบย์จะได้งดงามและ
ขอโทษคุณป้าเทศมนตรี
โอ้ไม่เป็นไร แค่อุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆ
เก้า สิบเอาละนะพร้อมกันหรือยังฉันได้กลิ่น แต่ถุงเท้าเหม็นๆนี่ อ่าฮะ ฉันเจอ ถุงเท้าเหม็นอีกแล้ว นึกหรือว่าจะหลบฉันพ้นฮะ
ชิคโกเลต้าสื่อรออยู่นะจ๊ะจูเลียกับจูเลียสอยากช่วยไหมจ๊ะ เด็กๆฮะ โอ้รูปปั้นชิคโกเลต้าของฉันโอ้ โอ้โอ้เกือบเป็นหายนะแล้วชีโอ
อุ๊ย
ขอโทษคุณป้าเทศมนตรีชิคโกเลต้าด้วย
พวกเธอไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
เราประมาณว่าปีนต้นไม้อยู่
แต่ว่ามันหักนะครับ
โอ้ฉันเป็นป้าและเทศมนตรีที่ดีพร้อมกันไม่ได้แถวนี้มีฉันไม่พอซะด้วยสิต้องหาคนช่วย
เทศมนตรีกูดเวย์ไรเดอร์พูดครับ
เจอไรเดอร์แล้ว
โอ้ไรเดอร์ฉันอยากให้ช่วยอย่างหนักนี่เป็นวันที่ท้าทายที่สุดเลยจูเลียสกับจูเลียติดอยู่บนต้นไม้
หวัดดีไรเดอร์
ฉันอยากให้ Paw Patrol เอาพวกเขาลงและอาจจะดูแลพวกเขาด้วย
จะไปเดี๋ยวนี้ฮะเทศมนตรีมันมีงานใหญ่ไปจะเรารับมือไม่ได้หรอก Paw Patrol มาที่หอยาม
ไรเดอร์เรียกแล้ว รอฉันด้วย ต้องยอมรับนะนี่เป็นที่ซ่อนที่ดีมากเลย